ข้ามปีนี้กันไปแบบที่เราจะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงนะฮะหรือแม้กระทั่งที่ไม่ใช่มิจฉาชีพแต่ว่าเป็นคนที่เรารู้จักดีในวงการสื่อบ้างหรือแม้กระทั่งเห็นไหมที่ตกเป็นข่าวทนายดังอย่างเงี้ยอยู่ในแวดวงเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมแท้ๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็ยังไปมีการ หลอกลวงจนตกเป็นข่าวเข้าสู่คดีคงคดีความกันไป
ครับแล้วก็อย่างคดีใหญ่ล่าสุดเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วก็คือของคดีคุณหมอท่านหนึ่ง
เนี่ย ใช่ครับนี่เห็นไหม
ที่ที่ที่ลงทุนคือเรื่องพวกนี้ครับต้องบอกว่าเอ่อ จะพิจารณาอย่างไรดีนะผมก็ เราก็ถ้าเป็นเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเราก็คงลำบากใจเหมือนกันนะคุณบอลที่เราที่เราอยากลงทุนนั้นไอไอความที่เราเป็นนักธุรกิจ
ครับ
สมมติเราเราเป็นนักธุรกิจแล้วเราก็ลงทุนกับเอ่อกับใช้เงินทำงานนะสมัยนี้เราใช้เงินทำงานนะเอาเงินไปทิ้งไว้แล้วก็มีเงินเย็น ทำให้มันกลายเป็นเอ่อ passive income มีรายได้เข้ามา
Passive income อืม
โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มีผลตอบแทนมาเรื่อยๆใครก็อยากมีชีวิตแบบนั้นนะ
ใช่ โดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติว่าเราสังเกตจากข่าวเนี่ยแล้วความสูญเสียที่มันหลักหลายๆล้านเป็นสิบล้านร้อยล้านบ้างเนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วกันนะก็มักจะเกิดจากกับนักลงทุนที่เขามีเอ่อมีเงินน่ะที่จะเอาไปลงทุนในหลักแบบนี้เป็นพื้นเป็นฐานอยู่พอสมควรแล้วอาจารย์มอน
ครับก็
ใช่
ผมเอ่อจะพูดยังไงดีอะอย่างอย่างกรณีของคุณหมอท่านนั้น
ครับ
พูดยากเข้าเข้าใจเลยนะเข้าใจความเข้าใจความไว้ใจของผู้คนที่ไปลงว่าโครงการดูดีมาก
ครับ ถูกใช่ใช่เนื่องจาก
โครงการดูดีมาก
เนื่องจากแผนต่างๆหรือว่าสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยมาจากผู้ที่มีความรู้ด้วยไงมาจากอาชีพที่มีความน่าเชื่อถือด้วยอะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าถามผมพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วอะ เราจะต้องป้องกันตัวเองแล้วว่าจะทำไงให้มันไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ไม่เกิดขึ้นอีกหมายความว่า ถ้าเราเจอการชักชวนลงทุนแบบนี้อีกแล้วสมมุติโครงการนี้เข้ามาชักชวนเราในอนาคตมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
คนนั้นก็จะเสียโอกาสเหมือนกันนะคุณบอลนึกออกเข้าใจ
จริงเนอะมันจะมีเส้นแบบที่เราจะต้องตัดสินนิดนึงอะว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าหรือว่ามัน
อ่า
หรือว่ามันไม่จริงเพราะมันก็มีโอกาสจริงได้คือมันมันจะไม่เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อช่วงที่แล้วถูกไหมฮะนั้นคือไม่น่าจะจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ละ
อ่ะถูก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  ถูกถูก ใช่ครับ
อืมอืม
ผมก็เลยจะบอกว่าอ่าอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆในการค่อยๆดู ให้เขาเติบโตเราก็ค่อยๆผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่มีความรู้ต้องต้องการลงทุนเราค่อยๆลงได้ไหมทีละค่อยๆดูความเป็นไปแล้วค่อยๆเติบโตทีละเฟส
อืมอืม
เหมือนเวลาธนาคารเขาจะปล่อยเงินกู้เราอะ
ครับ
ถ้าเรามีโครงการอยู่พันล้านสองพันล้านเขาจะค่อยๆปล่อยทีละเฟสทีละเฟส ค่อยๆจ่ายเงินเรามาทีละร้อยสองร้อยสามร้อยเพื่อให้เราค่อยๆลงมือทำ เท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบเขาจะไม่ไม่ไม่ปล่อยตุ้มเดียว
อืม ใช่เขาจะมาให้ในสมมติอ่าสมมติเกี่ยวกับบ้านก็ได้สมมุติให้ปล่อยเงินกู้บ้านหรือว่าต่อเติมเขาก็จะให้มาเป็นล็อตล็อตตาม
อ่ะ สร้างอ่ะ อ่ะถูกถูกถูก
ตามความคืบหน้าของการก่อสร้างแบบนี้เป็นต้นถูกไหมฮะ
นะครับ อ่ะ ถูกถูกถูก
อืมอืม
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นที่การลงทุนของเราอ่ะเราสามารถค่อยๆปล่อย ทีละก้อนทีละก้อนได้ไหมเพื่อให้เราได้มี การ ประเขาเรียกลดความเสี่ยงให้กับตัวเองอ่ะคุณบอล
อาจารย์มอสแต่มันมีปัญหาแบบนี้อีกหนึ่งอย่าง
ยังไงครับ
คือว่า โดยปกติแล้วเนี่ยแรกๆเนี่ย มักจะได้ผลตอบแทนตามที่ถูกชวนเชื่อจริงๆอะสิ
อ่ะอันนี้เราต้องอด้ใจ
โอ อืม
<laughs> เราต้องอดใจว่าถ้าผลตอบแทนมันเร้าใจมากก็ให้คิดไว้ก่อนว่ามีโอกาสสูงที่มันจะนะ
อืม
ให้มันให้มันค่อยๆคือผลตอบแทนก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่เราก็ต้องดูว่ามันจะงอกเงย จริงได้หรือเปล่ายั่งยืนไหมถ้าโครงการมันมีจริงอ่ะเราคิดเลยว่าอ่ะอนาคตเขาจะมีรายได้กลับมาให้เรา
อืมอืม ครับ
แต่ถ้าเกิดโครงการมันยังไม่มีแล้วเขาเอาเงินตอบแทนมาให้เราอ่ะมันก็น่าคิดไงคุณบอล
อาจริงจริงจริง
ว่าเขาจะเอารายได้มาจากไหนให้เราอ่ะ
อาในเมื่อโครงการ
ถ้าเขาไม่ได้ทำธุรกิจ
อืม
ถูกไหมครับและไอ้ผลตอบแทนพวกเนี้ยการันตีก็จริงแต่คุณต้องคิดก่อนว่าถ้าการันตีแปลว่าเขาต้องมีรายได้
ครับ
ถ้าเขาไม่มีรายได้เขาจะเอาเงินจากไหนมาให้เรา
อือฮึอือฮึ
อันนี้เราก็ต้องคิดต่อ
ครับ
ถูกไหมครับงั้นทุกครั้งที่เราเราเราจะลงทุนกับผลตอบแทนแต่เนี้ยผู้ลงทุนก็ต้องถามก่อนว่าแล้วผลตอบแทนมาจากไหน
ใช่ อืม
มั่นใจได้อย่างไรว่าจะมีผลตอบแทนแบบนี้เข้ามาให้เรา
อืมอืม
อย่างโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เขาสร้างตึกขึ้นมา แล้วก็บอกว่าจะมีผลตอบแทนการันตีให้ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซื้อตึกนี้แล้วก็ซื้อห้องนี้ คุณวังเห็นตามต่างจังหวัดไหมครับ
ครับครับ
อ่ะซึ่งอันเนี้ยต้องถามว่าคุณเอาใครมาจัดการในการหาผู้เช่า
อืม
คุณหาผู้เช่าอย่างไร คุณจึงมั่นใจว่าคุณจะมีผลตอบแทนให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือวิธีคิดง่ายๆเลยครับ
อืม
รายได้มันต้องมาจากลูกค้า
ต้องเห็นตัวลูกค้าก่อนแหล่งรายได้ก่อน
อ่ามันต้องมาจากลูกค้า มันต้องมาจากการทำกิจการใดๆก็ตาม อันเนี้ยผู้ลงทุนต้องถาม
อืม อือฮึ
อย่าคิด อย่าได้ยินแค่ว่าได้ผลตอบแทนแล้วก็ลงทุนเลย
ครับครับแล้ว
แต่เราไม่เห็นที่มาที่ไปของลงการการผลได้ผลตอบแทนอันนี้ไม่ได้
และเราจะย้อนกลับตรวจสอบสิ่งที่เขากล่าวอ้างแหล่งรายได้ที่เราว่ากันอยู่นี้ได้ไหมอาจารย์มอส
ก็เราเราตรวจสอบได้ไหม เราอาจจะได้ฟัง
อืม
กระบวนการวิธีคิดการทำงานของเขา
อืมอืม
นะครับแล้วก็แผนในการทำงานของเขามากกว่า
อาครับ
อ่ะอย่าอย่าอย่ามองแค่เราเขามีแผนหรือโครงการใหญ่
ครับ
มากๆแล้วก็คิดว่าได้ผลตอบแทนแน่ๆ
อืม
ผมว่าโครงการใหญ่เปิดเจ๊งก็มีใช่ไหมคุณบอล
ใช่ครับมีฮะมีเยอะแยะเลย
อ่ะถ้าการตลาดไม่ดีจริงถ้าแผนในการในการหารายได้ไม่ดีจริงก็เจ๊งได้เหมือนกัน
ใช่ซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงในการลงทุนอยู่แล้ว
อ่ะอย่าง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นนักลงทุนผมผมอันนี้ผมไม่อยากเลยหรือพูดไปเดี๋ยวกลายเป็นสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะครับก็ในมุมของผมที่ผมจะคิดเสมอคือว่าถ้าจะลงทุนก็ต้องถามก่อนว่าเอ่อคนที่เราลงทุนด้วยเก่งจริงไหม
ครับครับ <laughs> อืม
เขาเก่งจริงพอที่เขาจะดูแลเอ่อเงินของเราไหม
ครับ
ที่มันจะย้อนกลับมาเป็นผลตอบแทนให้เราได้
อืมอืม
นะฮะเหมือนเหมือนถ้าเราจะเอ่อเวลาตอนที่ผมไปนั่งฟังเอ่อบรรดาผู้จัดการกองทุน
ครับ
เขามานำเสนอกองทุนว่ากองทุนนี้ดีกองทุนนั้นดีกองทุนนี้ผลประกอบการเป็นไงก็ต้องดูความเก่งของความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุน
ครับ
นะครับว่าว่าเขาเลือกเอาเงินไปลงทุนถูกที่หรือเปล่า
อื
เพราะถ้าลงทุนแล้วมันเจ๊ง
ม ฮะ
เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะเราก็ยอมให้เขาเอาเงินเราไปใช้ไง
ใช่ใช่ใช่
อ่างั้นดูความเชี่ยวชาญเขาเก่งจริงไหม เขาทำธุรกิจมาสมมติอย่างเราเราจะลงทุนสมมติถ้าผมจะลงทุนกับอ่าสักคนหนึ่งอาจจะเลือกเลือกแบรนด์ใหญ่ๆในประเทศเราอะ
ครับ
มั่นใจว่าเขาดีแน่ๆอ่าสมมติชื่อใหญ่ๆในประเทศเราก็จะมีไม่กี่ชื่อเนาะ
อืม ใช่
สิบยี่สิบสามสิบชื่อที่เรารู้ว่าลงทุนกับคนเนี้ยเขาเก่งจริงเขาทำให้เงินเรางอกเงยแน่นอน
ครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นไงอาจารย์มอส
นะ
<laughs> เพราะว่าสิ่งที่ตกเป็นข่าวเนี่ยดันเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดในข้อ
ใช่ไหม อ่า
step แรกเลยว่าผู้ที่เราจะไปลงทุนด้วยเขามีความเก่งจริงเขามีธุรกิจระดับที่มันเป็นหลักหลายล้านจริงๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วจริงๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ ผมผมพูดชื่อ
มันเลยทำให้เราไม่รู้จะ เชื่อได้ไงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอะทุกอย่างมันมันดูจะเป็นจริงหมดเลยอะ
จริง เนี่ยเขาเขาก็อุดรูรั่วแบบเนี้ยนะครับว่าว่าเฮ้ยเขาเก่งนะเขาจึงต้องอวดลัมโบกินีกันเขาจึงต้องอวดต่างๆนานากัน
อืม อืม ครับ
นะฮะอวดว่าเขามีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติประสบความสำเร็จมาแล้ว
อืม
อ่าดูไหมฮะอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งละพอแบบแต่ถ้าเป็นเรื่องของการขายตรงเรื่องของ
ครับ
เอ่อการทำเครือข่ายหรือเอ่อธุรกิจขายตรงพวกเนี้ยผมก็จะบอกว่าอันเนี้ยต้องพิจารณาแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องธุรกิจขายตรงอ่ะอันเนี้ยเราเป็นคนทำไม่ใช่เขานะ
ใช่ ครับใช่
อ่ะธุรกิจขายตรงการสร้างเครือข่าย ให้จำไว้เลยว่าเมื่อเราจ่ายเงินลงทุนไป เราเองต้องเป็นคนที่ลงมือทำไปหาคนก็ดีหรือขายสินค้าก็ดีจึงได้ผลตอบแทน
ครับ
อ่ะ
ใช่
แต่คนละกรณีกับการลงทุนของกรณีคุณหมอที่ชวนทำโครงการนะครับ
ครับครับใช่
นั้นเมื่อไรก็ตามฮะ
คือ คือบอลกำลังจะถามว่าถ้าสมมุติอย่างกรณีของคุณหมอที่ร่วมลงทุนตรงนั้นเนี่ย
คุณบอลเชิญครับ ครับ
โอกาสที่เราจะ พลาดหรือว่าไม่รู้เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยด้วยด้วยโปรไฟล์ด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่มีใครรู้จริงๆอันเนี้ยแล้วก็คนที่ลงทุนไปเนี่ยเราก็จะเห็นละว่ามีแต่คนที่มีความรู้ด้านการลงทุนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้ด้วยนะ
ใช่ครับใช่
แต่ด้วยความน่าเชื่อถือของเขาครับผมถึงบอกว่าถ้าพอเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราสามารถยั้งยั้งได้ไหม
อืม
อ่ะเพราะโอ้โหบางบางท่านผมจำได้ว่าก้อนที่ใหญ่ที่สุดนี่คือเป็นพันล้านนะคุณบอล
ผ่อนหนักเป็นเบาหน่อย ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะคิดดูสิครับ
โอ้เงินพันละ
ต้องมั่นใจระดับไหนอ่ะ
ผมทั้งชีวิตเกิดต้องเกิดกี่ชาติจะหาได้เป็นพันล้านเนี่ยยังไม่รู้ตัว
<laughs> ตอนนี้ขอถามก่อนในกระเป๋ามีพันหนึ่งหรือเปล่า
เออจริงครับมันผมรู้พอพอเห็นจำนวนเงินแล้วโอ้โหแบบเป็นเราเราก็เป็นลมนะ
<laughs> โอ้ใช่ครับใช่
เป็นลมคงล้มล้มทั้งยืนเหมือนกันงั้นตรงนี้มันต้องมันก็คงต้องต้องค่อยๆถามตัวเองก่อนว่าเสี่ยงขนาดนั้นไว้ใจขนาดให้เงินเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลงทุนแปลว่าเราอนุญาตให้เอาเงินของเราไปทำอะไรก็ได้แล้วนะ
ใช่ อืมอืมใช่
เราจะไว้ใจคนคนนั้นได้ขนาดไหน เขามีความเชี่ยวชาญขนาดไหน อย่างถ้าเป็นพูดชื่อในประเทศเราไม่กี่ชื่อเราไว้ใจได้อะ
ครับ
พูดชื่อได้ไหมครับเนี่ย เผื่อเขาจะเข้าสปอนเซอร์เรา
<laughs>
<laughs> เลยเลยอย่างอย่างอย่างร้านสะดวกซื้ออ่ะเราเห็นแล้วอนาคตดีอ่ะถูกป่ะ
เออ อ่า เราใช่
ร้านสะดวกซื้อเลยอนาคตดีแน่นอนหรือเครือข่ายโทรศัพท์เราเห็นอนาคตดี
อ่า
อย่างเงี้ยเราเห็นความชัดเจนแล้วว่าเออเราลงทุนได้
ครับ
นะครับผมว่าหรือหน่วยพลังงานต่างๆในบ้านเราที่ที่ผลประกอบการเขาก็ดี
ใช่
อันเนี้ยเราลงทุนกับเขาได้ว่าเขาทำธุรกิจหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆในบ้านเราไม่กี่เจ้าเนี่ยเรารู้ว่าเออเขาทำธุรกิจแล้วมันเจริญเติบโตเนาะ
เออ
เขามีความเชี่ยวชาญ
ครับ
นะ นะครับ
<laughs> ก็ย้อนกลับมาไงอาจารย์มอสว่า โรงพยาบาลเครือดังไง <laughs> เราก็เห็นก็เติบโตดี
เขาก็เติบโตนะแต่ว่าโรงพยาบาลอันโรงพยาบาลเครือของคุณหมอท่านนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
ข่าวว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ใช่อันนี้อาจจะอาจจะต้องอาจจะต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับงบต่างๆได้ซึ่งมันสามารถเข้าไปตรวจสอบได้
นะฮะ ทดสอบ ถูกต้อง ถูกต้องได้ครับแต่ก็มีเครือโรงพยาบาลอีกเครือหนึ่งที่ดี
ใช่ ใช่
อ่าอ่าเครือโรงพยาบาลแถวพระรามเก้าอันนั้นดี
และ แล้วเราก็จะเห็นราคาหุ้นของเครือต่างๆถ้าอยู่ในมหาชนเราก็จะเห็นอยู่แล้ว
โห ใช่ ผมว่าอันเนี้ยมันมันนอกจากความไว้ใจแล้วเราก็ต้องมีข้อมูลในเชิงวิชาการด้วยอะนะครับ
ใช่ใช่
ว่าประกอบกันผมเนี่ยถึงบอกพูดมากผมไปผมจะกลายเป็นสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ
ใช่เพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นกลุ่มเนี้ยที่เขาเป็นนักลงทุนระดับร้อยล้านพันล้านเขาจะเก่งมากกว่าเราอยู่แล้วตรงเนี้ยเราอาจจะเป็นห่วงน้อยหน่อยก็แล้วกันอย่าใช้คำว่าไม่เป็นห่วงหรอกเป็นห่วงน้อยหน่อยเพราะมันก็มีแหละเส้นบางๆโอกาสในการที่ถูกหลอกความพลาดใดๆทีนี้พอเรากลับมาเมื่อกี้อาจารย์อาจารย์มอสต่อถึงเรื่องเกี่ยวกับขายตรงแล้วบอกว่าต้องไม่ลืมนะว่าเราเป็นผู้ทำอันนี้บอลจะแชร์ประสบการณ์ที่บอล
เขาเก่งอยู่แล้ว เขาเก่ง เขาเก่งอยู่แล้ว ครับ ถูก เชิญครับ
รอดจากสิ่งเหล่านี้ในยุคก่อนหน้านี้ที่มันมีการขายตรงหรืออะไรมาได้ คือ มันมันล่อตาล่อใจจริงอาจารย์มอสเวลาเราไปฟังเวลามีคนเข้ามาชวนว่ามันจะอย่างงู้นอย่างนั้นแต่เราจะกลับมาถามตัวเองเสมอว่าหนึ่ง
ครับครับ ครับ
ธุรกิจลักษณะแบบนี้เนี่ย เหมาะสมกับความเป็นเราจริงหรือเปล่า
จริง
อืมเราจะโทรไปหาเพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็พูดแบบที่เขามาพูดกับเราแบบเนี้ย ได้จริงไหม
สวัสดีครับ คุณบอลครับมีเวลาสักห้านาทีไหมครับ อ่ามากินข้าวกันหน่อยไหมบอลไม่เจอกันนานเลยเฮ้ย
อ่า เอ้ยโอ้โห
บอลอยากมีเวลาว่างบ้างไหมอ่ะตอนนี้เราทำธุรกิจตัวนี้อยู่มีโปรเจกต์
อาจารย์บอก
<laughs> โดนชวนมาเยอะครับแล้วก็ไปมาแล้วด้วย
อ๋อ pattern นี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยฮะคือถามว่าดีไหมมันเป็นธุรกิจที่ดีนะอันนี้ต้องพูดก่อน
ครับครับ
แต่เราต้องรู้ว่าเราเหมาะกับเราไหมอย่างที่คุณบอลพูดเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการชวนคน
จริงอะ ไม่ใช่จริตผมเลย
ก็เลยไม่เข้าไม่เข้าไปอยู่ในธุรกิจนี้แต่เข้าไปฟังนะ
เข้าไปฟังเข้าไปฟัง
ผมก็เข้าไปฟังด้วยความที่เราก็พูดจาคล่องแคล่วเนาะคนก็ชวนเราเยอะ
นะฮะ
นะฮะแต่ถามว่าถามว่าดีไหมดีนะเขาก็ดีของเขาอย่างอย่างอ่ะพูดชื่อได้ไหมครับ
อืม ก็ก็น่าจะได้ฮะ
อ่าอย่างอย่างอย่างแอมเวย์อะที่เขาอยู่มาเป็นเป็นเป็นสิบสิบปีเนี่ย
อ่ะโอเค
เขาก็ อยู่ของเขามาได้แบบถูกต้อง
อ่ะแล้วก็เออ
แต่อะไรที่มันหวือหวานะคุณบอล
ใช่
แล้วคุณบอลไปอะไรที่ไม่ชอบคุณบอลที่ไม่ชอบคือไม่ชวนชวนคนเหมือนผมป่ะ
ไม่ใช่เลยฮะเพราะบอลจะกลับมาถามตัวเองเสมอว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำตรงนี้จริงอ่ะเราจะชวนได้สักกี่คนเราจะมานั่งอยู่ในหัวก่อนว่าไอ้คนที่เราจะโทรได้จริงๆเนี่ยมันมีเกินสามถึงห้าคนไหมอ้าว
ใช่ไหม
ทีนี้และไอ้สามถึงห้าคนที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ต้องกลับมานั่งต่ออีกเพื่อจะคัดกรองอีกว่าแล้วที่มีอยู่สามถึงห้าคนเนี่ยแปลว่าเขาสนิทกับเราจริงๆ แล้วเราจะกล้าที่จะโทรไปหาคนสนิทเพื่อจะพูดเรื่องเหล่านี้จริงหรือเปล่า เราจะเสียเพื่อนไหม เขาจะไม่รับสายเราอีกหรือเปล่า
จริงจริง
แบบเนี้ยฮะ
ผมนั่นแหละผมเคยเคยเคยมีเพื่อนเคยมีคนรู้จักอย่างนี้นะคนรู้จัก
ครับ
ตามผมแบบตามตามตาม จนผมเลิกคบอะคุณบอล
เคยเคยเป็นเหมือนกันครับ เคยเป็นเหมือนกัน
คือเขาเอาความหวังดีของเขาอะ
ครับ
ว่ามันดีจริงๆนะมอสเธอต้องทำเธอต้องทำเธอต้องทำเราบอกไม่เอาเราไม่เอาเราไม่ชอบเราไม่เราไม่สนุกอ่ะเราไม่สนุก
เออ เออเราไม่สนุกใช่
เราไม่สนุกกับสิ่งนี้อย่ามาบังคับเราเลยตามตาม จุดพีคของก็คือ แปดโมงเช้ามาเคาะบ้านผม
โอ้
วันอาทิตย์
โห
นั่นแหละครับบล็อกเลยมาเลิกคบเลยครับ
โอ้อาจารย์มอสบอกว่าขนาดจะจัดรายการเวลาอากาศเย็นๆสบายๆยังคิดอยู่เลยอะ
ยังไม่ค่อยจะตื่นเลย
นี่เคาะบ้านตอนแปดโมงวันอาทิตย์
นั่นเลยครับคุณบอลก็มันเนี่ยผมต้องบอกว่าคือถ้าเกิดเขาอยากทำให้เขาทำอนุญาตค่อยๆถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ่อคุณอยากอยากให้เขามาอยู่ในธุรกิจเดียวกับคุณนะครับ
<laughs> อืม
คุณทำให้มันดีเป็นตัวอย่างเนาะ
ครับ
แล้วคุณก็ทำให้เขาอยากไปด้วยตัวเองนะครับอันเนี้ยธุรกิจมันดีอยู่แล้วในในในทางของธุรกิจอะแต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่มันแบบฝืนใจอะอย่าอย่าบังคับกันเลย
อืม ครับ อืมใช่อันนี้จะเป็นเกราะป้องกันตัวเองอย่างแรกก่อนเลยว่า
นะครับ ใช่ใช่
ถ้าเราทำและเราฝืน ก็เอาจริงๆนะต่อให้เราจะทำได้กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะไปชวนคนก็จริงแต่เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันจะกลับมาเป็นตัวเราแล้วเราก็จะไม่โทรไปชวนคนอีกและไอสิ่งที่มันจะเป็นรายได้เยอะๆเมื่อเราจะหาลูกข่ายมันก็จะจบลงตรงนั้นพอดี
ครับ ที่เราฝันไว้ คือครับงั้นต้องไอธุรกิจเครือข่ายเขาก็จะมีเส้นทางการหาเงิน
ครับ
ของเขาอ่าขายสินค้าเพื่อได้ส่วนแบ่งนะครับหรือใช้สินค้าเพื่อให้ได้ให้ได้เงินปันผลกลับมานะครับถามว่าเงินสำหรับสำหรับผมแล้วเนี่ยอ่าเท่าที่ผมเห็นมานะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะร่ำรวยได้จะต้องสะสม
ใช่ อืม ครับ อืม อืม
สะสมไปเรื่อยๆอย่างช้าๆด้วยนะ
ครับ
ด้วยความมั่นคงนะคุณบอลต้องใจต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นมากๆบอกเลยว่าธุรกิจเครือข่ายไม่มีรวยลัดรวยเร็ว
อืม อืม
แบบที่ยั่งยืนนะ
ครับ
เพราะที่ผมเห็นมาหลายๆคนที่เขาเป็นระดับเพชรระดับ แพลตินัมอะไรของเขามงกุฎประดับเพชรล้อมทับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาจะเขาจะใช้เวลาครับคุณบอลเป็นปีๆนะฮะประเภทรวยเร็วสามเดือนหกเดือนน่ะน้อยมาก
จริงฮะจริง
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเครือข่ายเนี่ยเขาจะค่อยๆสะสมนะซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะต้องชวนคนที่ชวนคนที่มีจริตเดียวกับเขามาอยู่
ครับ
under เขา
ครับ
อ่าคล้ายๆกับคนขายประกันเหมือนกันที่มีที่มีที่มีลูกทีมมีแม่ทีมพวกนี้อะเขาก็เป็นเครือข่ายแต่เขาเป็นเครือข่ายประเภทยั่งยืน
อืม ครับ
ต้องเพราะเราต้องเป็นคนทำงานเองผมเห็นคนขายประกันผมชื่นชมคนขายประกันมากนะครับ
ใช่ ครับ
ที่เขาค่อยๆสร้างตัวจากหนึ่งกรมธรรม์สองกรมธรรม์แล้วก็มีทุกลูกแล้วก็พอตัวเองเติบโตก็มีลูกทีม
ใช่
อันนั้นนะต้องชื่นชมว่าเขาทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังแล้วก็ใช้ความอดทนมากๆ
จริงฮะ
แต่ถ้ารวยรวยถ้ารวยรัดเนี่ยบอกเลยว่า ไม่จริงส่วนใหญ่
ครับ แล้วถ้าเกิดเรา
นะ
เท่าที่ตัวบอลย้อนกลับไปสังเกตนะครับคนที่เคยมาชวนเราต่างๆถ้าไม่นับว่าอยู่ในธุรกิจลักษณะประเภทนี้ที่ยั่งยืนมาแล้วมีชื่อเสียงเราไม่เคยมีด่างพร้อยใดๆ นะฮะไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จในจุดนี้ถ้าเขาไม่ใช่คนสายแบบทำงาน
ใช่
field นี้จริงจังอ่ะ
จริงๆ
สุดท้ายก็จะเลิกไปใช่
ถ้าไม่ใช่แบรนด์ ยากใช่ครับถ้าไม่ใช่แบรนด์ใหญ่เป็นแบรนด์เป็นเป็นยี่ห้อใหม่ๆ
อืม
ยี่ห้อใหม่ๆที่เกิดขึ้นในตลาดตั้งขึ้นมาเองมีคนไทยเป็นเอ่อคนคิดระบบอันเนี้ยให้ระวังไว้ก่อนนะ
อืม
แล้วถ้ายิ่งมีเรื่องของการ อ่าการแบบลงทุนเยอะๆแล้วก็ชวนคนตลอดเวลาแล้วให้คนเข้ามาแล้วแล้วปันผลจากการแล้วถ้าปันผล จากการที่มียอดของคนลงทุนอันเนี้ยน่ากลัว
โอ้ อุ๊ยอันนี้อันนี้เสี่ยงเลยครับ มันจะเข้าไปในข่ายแชร์ลูกโซ่ละ
อ่า อ่ารูปแบบนี้เลยครับถ้าเกิดเราเราต้องได้เราจะได้เงินจากการที่คนมาลงทุนอันนี้ไม่ถูกต้องแต่เราจะได้เงินจากการที่คนเอาสินค้าไปขายแล้วปันผลเป็นชั้นๆอันนี้โอเค
อืม ครับ ใช่
นะให้ให้ไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่าครับนี้เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้กันผมก็ฝากฝากคนที่ฟังรายการของเราพูดคุยกับคนที่บ้านด้วยนะครับ
ครับ
เราจะได้ไม่เป็นเหยื่อเพราะทุกพอมันกลายเป็นเหยื่อแล้วมันเสียหายปุ๊บเนี่ย มันเสียใจนะมันเสียใจมันเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วก็พอบางบางบ้านที่ต้องมีการกู้หนี้ยืมสินหรือว่ามีเงินก้อนสุดท้ายที่มันหมดไปเนี่ยมันเครียดนะคุณบอล
อืม โอ้มันมันเครียดเราถึงเห็นเป็นจากข่าวไงฮะว่าเกิดการสูญเสียเลยทำร้ายตัวเองบ้างหรือแม้กระทั่งจบชีวิตตัวเองบ้างก็มีอาจารย์
ป้องกัน จริงๆเพราะว่าการสูญเสียพอมันเกิดขึ้นแล้วอะ เอ่อผมเข้าใจว่าทุกคนอยากเห็นครอบครัวตัวเองดีขึ้น
ครับ
อยากเห็นครอบครัวมีความสบายขึ้นอยากเห็นครอบครัวเฮ้ยมีรายได้ที่มันมั่นคงเราจะจะทำอะไรพวกนี้เราปรึกษากันก่อนก็ได้ นะครับเราปรึกษากันก่อนไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบว่า
อ่าใช่มีเวลามีเวลา
เอ่อเซอร์ไพรส์ <laughs> อยู่วันดีคืนดีมีเงินเข้ามาเราเซอร์ไพรส์แต่มันไม่ค่อยเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จะเป็นอีกทางตรงข้ามมากกว่าครับว่า
เออมันมักจะเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งซะมากกว่าอืม อาจารย์อีกหนึ่งอย่างเลยที่เราจะเตือนแล้วให้ตั้งข้อสังเกตแล้วถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกห่างอาจารย์ฮะ
อืม ครับผม
ก็คือว่าการให้เราไปเสียเงินกับอะไรที่เราสัมผัสไม่ได้เช่นจากความเชื่อจากการดูดวงจากฮวงจุ้ยโงเห้งใดๆก็ตามแต่
ครับผม
อันนี้ก็
ถ้ามันต้องเยอะเป็นแบบหลักแสนหลักหมื่นหลักถ้ามันเกินตัวเอางี้อ่ะถ้ามันเกินตัวมันโอ้โหเกินตัวก็ไม่ได้ผมมีคนรวยเนาะแต่ถ้ามันเยอะเกินเกินเกินตลาดที่เขาจ่ายกัน
ใช่ อ่า เออคือคือไอ้เรื่องเนี้ย
อ่ะเกินเกินราคาตลาดเนาะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนอะอาจารย์มดเนอะเราก็จะไปห้ามว่าคุณอย่าไปอะไรมันคงไม่ได้แต่ว่ามันก็คงจะต้องมาดูว่าแล้วสิ่งที่เราจะ
ใช่
ถลำลงไปเนี่ยมันจะมากมันจะน้อยแค่ไหน
อ่ะก็คือจริงๆผมผมให้ดูราคาตลาดแล้วกันแล้วก็ดูว่าถ้าสมมุติว่าเราพอใจไหมเราเราเดือดร้อนหรือเปล่าถ้าเราบอกเราจ่ายไปแล้วสมมติเราเราบอกว่าเออเราอยากจ่ายแล้วความสบายใจก็โอเคนะ
ครับ ใช่
แต่เราสบายใจเราต้องสบายใจด้วยนะ
ต้องสบายใจจริงด้วยนะ
แต่ถ้าเกิดจ่ายแล้วไม่สบายใจแล้วแบบกังวลอ่ะอย่าทำ
อืม
เออคือเงินเขาเรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วคุณบอล
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดมันตังหงิดตังหงิดเมื่อไหร่อ่ะ อย่านะครับ
อืมใช่ครับ
นะครับแล้วไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ราคาตลาดมันก็มีอยู่แต่ว่าความพอใจนะบางทีเนี่ยเราเหมือนเราจะซื้องานศิลปินท่านหนึ่งเราซื้อร้อยล้านอ่ะมันก็เป็นความพอใจของเรา
ถูกใช่ครับ
มันมันเป็นเรื่องของความพอใจจริงๆเพราะฉะนั้นผมไปยุ่งไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกินความรู้สึกของตัวเองให้เรามีสติกับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอาดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากคุณสุรพัฒน์ใน Facebook ถามมา
ครับ
บอกว่าเออเข้าใจว่าธุรกิจประกันเนี่ยมันก็มีบริษัทประกันแล้วการมีลูกขายคือธุรกิจประกันผมมองว่าเป็นอาชีพนะ
อืมครับ
มันมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งคือเราไปไปไปเอ่อเอากรมธรรม์ ไปขายลูกค้าเราได้เราได้ผลตอบแทน เป็นค่าคอมมิชชั่น
ครับ
อันนี้เป็นอาชีพแล้วก็แม่แม่แม่ทีมหรือว่าหัวหน้าทีมเขาก็ดูแลเราตามระบบเพื่อที่จะสอนงานเรา
อืม
ผมอันนี้มันจะไม่ใช่เครือข่ายไม่ใช่ลูกโซ่
ครับ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าบริษัทเป็นเอ่อเพราะว่ามันมันมีผลตอบแทนมันมีตารางผลตอบแทนชัดเจนนะ
ครับแล้วตัวลูกค้าก็ก็จะได้ผลเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการได้รับ
นะแล้ว
การประกันไปอ่ะ
ใช่เพราะอันนี้ลูกค้าเขาก็ซื้อผลิตภัณฑ์
ใช่
อ่ะในในเราเราคนทำเราไม่ต้องเอาเงินไปลงทุน
ครับ
ในความเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็คือถ้าผมสมัครผมต้องลงทุน
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นแชร์ลูกโซ่
ครับ
นะฮะแต่ถ้าผมเป็นผมเป็นคนลงผมอ่าเป็นไปไปสมัครเป็นพนักงานขายเป็นตัวแทนขายประกันผมไม่ต้องเสียเงินอะไรผมต้องไปสอบ
อืม ครับ
ต้องไปสอบเป็นตัวแทนนะฮะต้องหาลูกค้าลูกค้าได้กรมธรรม์ได้ผลประโยชน์นะแล้วผมก็ได้คอมมิชชั่นนะฮะแม่ทีมก็ได้คอมมิชชั่นตาม
อืมใช่ อืม ใช่
step ตามขั้นบันไดของเขาอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะโปร่งใสแล้วก็อยู่กันมานานแบบว่าเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่ง
ใช่ครับแล้วเราก็
ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เห็นบริษัทประกันที่มีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ยาวนานอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
คุณเสือน้อยบอกว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนเป็นเรื่องของความรู้ความเสี่ยงความโลภอ่ะอันนี้เห็นด้วย
ถูกต้องเลยครับถูกต้องงั้นความโลภเนี่ยแหละครับเป็นตัวกำหนดว่าเราจะยอมหรือไม่ยอมงั้นต้องต้องถามตัวเองบางคนเฮ้ยเราไม่ได้โลภมันดูดีอย่าหลอกตัวเองนะบางทีอ่ะ
ใช่ อืม
<laughs> อย่าหลอกตัวเองนะงั้นก็ความความความที่เราจะไม่โลภเราต้องศึกษาอย่างถ่องแท้ก่อนว่าเราจะได้เงินจริงๆแม้กระทั่งหุ้นเราจะซื้อหุ้นเรายังต้องดูเลยว่าหุ้นตัวไหนที่มันยั่งยืนหุ้นตัวไหนที่มันไม่ยั่งยืน
ครับโอ้ ถูกต้องครับอาจารย์มอสแม่วันนี้ก็หมดเวลาซะแล้ว
นะครับ
<laughs>
ก็อย่างเงี้ยถึงตรงนี้ก็สิ้นปีละ
ครับ
ก็อาจจะสิ้นปีแล้วนะครับก็เรื่องนี้ปีหน้าขอให้ไม่เกิดเลยละกันนะ
ใช่
ขอให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันในการที่จะดูสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเองนะครับ
อืม
ว่ามีอะไรเข้ามาที่มีความเสี่ยงแล้วก็ทำให้เกิดความอันตรายกับเราบ้าง แบ่งปันข้อมูลกับคนรอบข้างเยอะๆ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุที่เป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย
ครับ ครับ